สวัสดีครับ ที SHOP มาแล้วจ้า ท่านกำลังประสบปัญหาอย่างนี้ใช่หรือไม่ ซื้อ iPhone มาใหม่ ไม่มี หัวชาร์จไฟ หรือซื้อ iPhone มาใหม่ แต่เป็นรุ่นเก่าที่เป็นสายชาร์จแบบเก่าๆ ชาร์จช้าๆ มีปัญหาชุดนี้เลยครับ หรือจะซื้อแยกก็ได้ แต่ทำไมผมต้องปั้นเสียงด้วยเนี่ย ผมไม่เข้าใจจริงๆเลยจอร์ดโอเค เรามาดูทีละตัวนะครับ ตัวนี้เป็นงานของ Joyroom นะครับ หัวชาร์จ 20 วัตต์ ราคาไม่แพงเท่ากับงานของผลไม้เป็นแพงนะครับ เป็นระบบ PD บวก Quick Charge 3.0 นะครับ ชาร์จไวมากๆ เรามา unbox ดูกันเลย สุดยอดนะครับ ตัวนี้ก็ทำมาให้2รูด้วยนะครับ เป็น Type C กับ USB ก็คือถ้าลูกค้าเนี่ยใช้สายชาร์จรุ่นเก่า หรือรุ่นใหม่ก็สามารถใช้ได้ทั้งคู่นะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้มัน 20 วัตต์ก็จริง แต่ถ้าคุณเสียบ 2 เส้นมันต้องแบ่งพลังงานให้กันและกันนะครับ
Duh.
ข้อดีของมันมีอะไรบ้าง
Oh, come on.
ตัวนี้ บอก Input ก่อนเลย Input 100 ปาไปถึง 240 วัตต์นะครับ 40 โวลต์นะครับ
Yeah!
แต่ถ้าเป็น Type C นะครับ Output จะอยู่ที่ 5 วัตต์ 3 แอมป์ 9 โวลต์ 2.22 แอมป์
Come on.
แล้วก็ 12 โวลต์ 1.67 แอมป์ ขึ้นอยู่กับสายชาร์จที่ใช้ด้วยนะครับ แต่ถ้าคุณใช้กับไอ้ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าโคตร fast ครับพี่ อยากจะชาร์จให้นี่ครับ เห็นไหมครับทุกคน งานดีนะครับ ผมว่าน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบาครับ มันแค่ 0.46 กรัมแค่นั้นเองนะครับ เบามาก และตัวนี้จะมีตัวระบบที่เรียกว่า IQ Power ให้เมื่อคุณชาร์จเต็ม เขาจะชะลอกระแสไฟฟ้าให้นะครับ ไม่ทำลายเซลล์แบตเตอรี่ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงคือกันไฟกระชาก ตัวนี้วัตถุทนไฟ 2 ชั้นนะครับ มี Hard PC ส่วนด้านนอกทนไฟนะครับ ABS พูดง่ายๆคือคุณไม่ต้องกลัวเลยเรื่องความร้อนตัวนี้ทนมากนะครับ ราคาถูกด้วยนะครับ แวะมาดูได้ตามลิงก์ด้านล่างนะจ๊ะ อ่ะ เราไปดูอีกตัวนึงเลยไปกันไวๆนะครับ อันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ โชว์โลโก้ ทางร้านไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียกับร้าน Joyroom นะครับ แต่ว่าเราเห็นงานเขาดีเลยมานำเสนอบอกต่อนี่ครับ เป็นไงครับ สายเหมือนกับงานผลไม้เลยนะครับ ที่ขายราคาอยู่หลัก ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย หลักพันนะครับ หลักพันขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นสายผ้าถักนะครับ เป็นสายผ้าถัก งานสวย ยาวเท่าไหร่ตัวนี้ยาวเมตร20นะครับน้องเพื่อนๆงานเมตร20นะครับตัวนี้ Joyroom เขาบอกว่าเขาตั้งใจทำมากและที่สำคัญก็คือเขาทดสอบ การ ใช้สายเนี่ยครับโดยการเสียบเข้าเสียบออกเสียบเข้าเสียบออก100 ครั้ง ก่อนที่จะเอามา แพ็กเกจขายให้พวกเราเนี่ยนะครับ ตัวสายเป็นแบบ PD นะครับอีกด้านหนึ่งเป็น Type C อีกด้านหนึ่งเป็น Lightning นะครับผมอาจจะโชว์ผิดสลับด้านนะครับก็ทำความเข้าใจด้วยนะครับเป็น Quick Charge 2.4 แอมป์นะครับแต่ถามว่ามันเร็วได้ถึง 3 แอมป์ไหมเป็นไปได้ถ้าเต้าชาร์จคุณแรงนะครับแนะนำให้ซื้อคู่กับตัวนี้นะครับขายของอีกแล้วนะครับที่สำคัญก็คือตัวนี้เป็นสายถักไนล่อน สีขาวนะครับค่อนข้างทน สายถักที่มาจากกล่องนี่ จะเป็นเนื้อ ยางพาราไม่ทนร้อนนะจ๊ะพอใช้ไปสักพักหนึ่งถ้าคุณเจอบ่อยๆก็คือหัวตรงนี้จะร้าว คอจะย่น พอมันไม่ทนร้อนพอคุณชาร์จไปนานๆเจอไฟแรงๆปุ๊บ มันจะละลายนะครับแล้วคุณมีการหักงอ สายก็จะไม่ทนเหมือนสายผ้าถักสายผ้าถักไนล่อนส่วนใหญ่เนี่ยจะรับน้ำหนักได้5 กิโลเพราะฉะนั้นคือขาดยากนะครับ แล้วถ้ายังไงเดี๋ยวจะเทสให้ดูนะครับว่ากำลังไฟที่มันวิ่งเนี่ย หลังจากเทสเสร็จเรียบร้อยแล้วเราได้รู้ว่าความเร็วในการชาร์จของมันวิ่งได้ประสิทธิภาพอย่างดีเยี่ยม ลืมบอกอย่างหนึ่งวัตถุข้างในเนี่ยเป็น ABS Shell บวก TPE หัวของมันเนี่ยทำมาจาก ABS Premium นะครับเพื่อให้คือค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับไม่ต้องห่วงเลยเอาไปใช้นี่ผมบอกได้เลยนะครับ คุ้มกว่าซื้อ ยี่ห้อผลไม้อีก นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์อย่าลืมสำคัญที่สุดๆเลยซับให้ผมด้วยนะครับมือใหม่หัด ทำคลิปจะได้มีแรงทำต่อนะครับจะพร้อมผมจะพยายามพูดเพราะๆนะครับ เพราะหลายๆคนได้เม้นมาว่าพี่นี่ออกแนวซาดิสมากก็มันเรื่องของกูหรือเปล่าล่ะครับไอ้สัส ของมากครับ